พูดคุยกันค่ะกับฝ่ายวิเคราะห์และวางแผนของบริษัทไทยออยล์นะคะเราอยู่ในสายแล้วกับคุณณัฐพล นพรัตน์วงศ์ค่ะคุณณัฐพลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโมนายคุณธนวันครับ
ค่ะดูกรอบของราคาน้ำมันในรอบสัปดาห์นี้ประเมินทิศทางยังไงคะ
ครับในส่วนน้ำมันดิบเบรนท์นะครับเราขยับกรอบลงมาเล็กน้อยนะครับตอนนี้อยู่ที่102ถึง108เหรียญนะครับสัปดาห์นี้ส่วน WTI เรามองอยู่ว่า90ถึง96เหรียญนั้นครับ
ค่ะทำไมถึงมีการขยับกรอบลงคะ
ครับก็สืบเนื่องมาจากตัวเลขสัปดาห์ที่แล้วในช่วงปลายสัปดาห์ที่ออกมานะครับก็จะมีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐที่ปรับเพิ่มขึ้นเพียง 88,000 ตำแหน่งนะครับ ก็ต่ำสุดในรอบ9เดือนเลยแล้วก็ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้กว่าครึ่งนะครับก็ตัวนี้เลยเป็นปัจจัยกดดันทำให้ราคาน้ำมันดิบหลุดกรอบแนวรับที่105เหรียญไปเมื่อช่วงปลายสัปดาห์นะครับแต่ว่าตลาดเมื่อคืนนี้ก็ฟื้นตัวขึ้นมาบ้างเล็กน้อยหลังจากมีข่าวดีเข้ามาในส่วนของตลาดน้ำมันนะครับก็ตัวแรกนี้จะเป็นทางด้านของฝั่งอิหร่านกับชาติตะวันตกที่ความขัดแย้งทางด้านโครงการนิวเคลียร์ ก็ยังไม่มีความคืบหน้านะครับหลังจากที่มีการเจรจาไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ทำให้นักลงทุนยังกังวลว่าชาติตะวันตกอาจจะมีการใช้มาตรการคว่ำบาตรที่เข้มข้นมากขึ้นแล้วก็ทำให้ความตึงเครียดทวีความรุนแรงมากขึ้นได้ครับ
ครับแล้วในคาบสมุทรเกาหลีนี่จะมีผลไหมฮะถ้าเกิดว่าหึ่มกันมากกว่านี้อีกเนี่ยฮะ
ก็ช่วงสั้นยังมีผลค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าในส่วนคาบสมุทรเกาหลีนี่ไม่มีกำลังการผลิตน้ำมันดิบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสงครามขึ้นจริงเนี่ยก็เชื่อว่าจะทำให้ราคาน้ำมันสำเร็จรูปปรับเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเพราะว่าตรงที่เกาหลีใต้นะครับมีโรงกลั่นน้ำมันถึง3ล้านบาร์เรลต่อวันก็มากกว่าที่เมืองไทยเกือบ3เท่านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าการขนส่งน้ำมันดิบหรือว่าการกลั่นน้ำมันได้รับผลกระทบเนี่ยแน่นอนที่สุดจะทำให้ราคาน้ำมันสำเร็จรูปในภูมิภาคเราปรับเพิ่มขึ้นได้เยอะครับ
ค่ะถ้ามาดูค่าการตลาดในบ้านเราล่ะคะแล้วก็แนวโน้มราคาน้ำมันในบ้านเราน่าจะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ราคาสิงคโปร์ก็ขยับตัวลดลงตามตลาดโลกเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วลงไปนะครับราคาน้ำมันเบนซินลดลงไป1เหรียญ50เซนต์นะครับส่วนดีเซลลดลงไปประมาณ1เหรียญ20เซนต์ ก็เลยทำให้ค่าการตลาดในกลุ่มแก๊สโซฮอล์ตอนนี้อยู่ประมาณ2.40 บาทนะครับส่วนตัวดีเซลอยู่ประมาณ1.80 บาทก็มีโอกาสนะครับที่ราคาในส่วนตัว เบนซินอาจจะขยับลดลงได้อีกครับ
2.40 บาทเลยเหรอฮะค่าการตลาด
ค่ะ
ครับก็ส่วนหนึ่งมาจากราคาสิงคโปร์ที่เพิ่งลงไปเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นโอกาสที่ราคาน้ำมันในบ้านเราจะลงนี่ก็ยังคงมีอยู่นะคะ
ใช่ครับ
ครับขอบคุณมากนะครับคุณณัฐพล
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็ดูกรอบราคาน้ำมันในบ้านเราน่าจะลงนะคะแล้วก็กรอบราคาน้ำมันตลาดโลกเนี่ยก็ปรับลดลงด้วยนะคะ WTI กรอบ 90-96 เหรียญค่ะส่วนเบรนท์อยู่ที่ 102-108 เหรียญค่ะ
เพราะฉะนั้นใครจะเติมน้ำมันในรอบสัปดาห์นี้ถ้าอั้นได้ก็อั้นสักพักก่อน
ค่ะ
รับรองได้ว่าค่าการตลาด2.40 บาทนั้นมันเยอะไปฮะควรจะอยู่ที่บาท50อาจจะลงมาได้แรงๆ50 สตางค์เลยซะด้วยซ้ำพักกันก่อนสักครู่คุณผู้ชมครับช่วงหน้ามาดูธุรกิจด้านการท่องเที่ยวกันบ้างคุณผู้ชมท่านไหนทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับโรงแรม3ดาวอยู่4ดาวอยู่ระมัดระวังให้ดีครับคู่แข่งจะตามมาเป็นพรวนครับกับชื่อของโรงแรมชั้นประหยัดที่มีชื่อว่า Budget Hotel ติดตามได้ช่วงหน้าครับ